สวัสดีครับ พบกับ Helog Podcast EP 11 นะครับ ยังอยู่ในช่วงของการนำคำถามจากใน Chat Message Facebook Helog มาพูดคุยกันอยู่นะครับ กับประเด็นที่ว่าปี 2020 นี้กล้อง APS-C ยังน่าใช้อยู่ไหม ติดตามกันได้ใน EP นี้ครับ ปี 2020 ในครึ่งปีหลังนี้ ตลาดกล้อง Full Frame ก็เริ่มทยอยเปิดตัวกันไป ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Canon Sony ซึ่งอีกไม่นานก็จะได้เห็นได้ทดลองกันในประเทศไทยแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่ากล้อง Full Frame กับกล้อง APS-C กันก่อนนะครับ Full Frame นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับการถ่ายภาพของฟิล์มเนี่ย ก็จะเป็นการถ่ายภาพแบบมาตรฐานขนาด 35 มิล ส่วน APS-C นะครับ เซนเซอร์ก็จะมีขนาดเล็กกว่า Full Frame ซึ่งขนาดของ APS-C ก็มีทั้ง Canon Nikon Fuji Sony อีกข้อหนึ่งก็คือขนาดของ crop factor ที่แตกต่างกันนะครับ โดย APS-C เนี่ยจะมีขนาดของ crop factor อยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 1.6 ซึ่งแตกต่างกันไปของแต่ละยี่ห้อนะครับ อย่างเช่น Full Frame ระยะทางยาวโฟกัส 50 มิลลิเมตร ใน APS-C เนี่ยก็จะอยู่ที่ระยะประมาณ 75 ถึง 80 มิลลิเมตร ก็อยู่ที่ความแตกต่างของแต่ละค่ายกัน แล้วทีนี้กล้อง APS-C ซึ่งขนาดเซ็นเซอร์ที่เล็กกว่า Full Frame ยังน่าเล่นอยู่ไหมในปี 2020 คำถามนี้ดีมากนะครับ เนื่องจากว่าคนใช้กล้อง APS-C เนี่ยมีจำนวนไม่น้อยเลย ย้อนกลับไปประมาณ 5-10 ปีเนี่ย หลายๆคนก็ยังมีกล้อง APS-C ใช้กันอยู่ และสมควรขยับไป Full Frame ตามเทรนด์ของตลาดไหม ก็ต้องตอบว่าดูตามความต้องการของตัวเองเลยนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้งานที่แตกต่างกัน เพราะบางคนใช้งานในแบบทั่วๆไป ถ่ายรูปเป็นอดิเรก ถ่ายวิดีโอเป็นงานอดิเรก ไม่ได้ใช้งานแบบจริงจัง ส่วนคนที่ใช้งานจริงจังหรือว่าทำงานเป็นอาชีพ อย่างเช่น คนที่ถ่ายภาพนิ่งรับปริญญา ถ่าย wedding ถ่าย presentation อื่นๆ ก็จำเป็นที่จะต้องขยับไป Full Frame รวมไปถึงการถ่ายวิดีโอด้วย ส่วนคนที่ข้องใจอยากไปให้สุดก็ต้องไปหาลองดูก่อนครับว่าชอบไหมกับระยะของ Full Frame เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบระยะ APS-C มากกว่า เพราะว่าคุ้นเคยกับระยะ APS-C มาแล้ว ใช้มาตั้งแต่ 5 ปี 10 ปี และระยะการถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอ เลนส์ APS-C ก็มีให้เลือกเยอะอยู่ไม่น้อยครับ อย่างเลนส์ที่มีค่ารูรับแสงกว้างๆ อย่างเช่น f 2.8 f2 f 1.8 ก็ยังมีให้เลือกใช้อยู่ในปัจจุบันค่อนข้างเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ของค่ายเอง หรือว่าเป็นเลนส์ของ Third Party คราวนี้มาดูจุดเด่นของกล้อง Full Frame แล้วก็จุดเด่นของกล้อง APS-C กัน เริ่มกันที่กล้อง Full Frame ก่อนนะครับ กล้อง Full Frame เนี่ยก็จะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่า มีขนาดพิกเซลใหญ่กว่าด้วย ทำให้มี noise น้อยกว่ากล้องขนาด APS-C และสามารถเก็บรายละเอียดของส่วนมืดส่วนสว่างได้ดีกว่า มีระยะชัดตื้นมากกว่า APS-C มีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยดีกว่า ได้ระยะมุมภาพกว้างกว่ากล้อง APS-C ถ้าเกิดใช้เลนส์ที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ส่วนจุดเด่นของกล้อง APS-C ก็คือตัวกล้องเนี่ยมีขนาดเล็กและก็เบากว่ากล้องของ Full Frame แต่อย่าลืมนะครับในปัจจุบันเนี่ย Mirrorless Full Frame ก็มีขนาดกล้องและก็น้ำหนักที่เบากว่า APS-C ไปแล้ว กล้อง APS-C เมื่อใส่เลนส์ทางยาวโฟกัสจะมากขึ้น ก็ด้วยเหตุผลของการ crop factor นั่นเอง จะคูณ 1.5 หรือว่า 1.6 ก็แล้วแต่นะครับคราวนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้กล้อง APS-C อยู่ต้องการขยับไปกล้อง Full Frame ก็มีข้อพึงตัดสินใจในการเลือกใช้กล้อง Full Frame อย่างเช่น ราคาของกล้อง Full Frame จะมีราคามากกว่ากล้อง APS-C แต่ปัจจุบันนะครับก็มีกล้อง Full Frame ราคาย่อมเยาอยู่ก็คือ Mirrorless Full Frame ไม่ว่าจะเป็น Canon EOS RP Sony A7 II หรือว่าแม้กระทั่ง Sony A7 III ก็มีขนาดที่ไม่สูงเกินไปแล้วหรือว่าจะเป็นราคาของเลนส์นะครับ เลนส์ของ Full Frame เนี่ยจะมีราคาที่มากกว่าเลนส์ APS-C ค่อนข้างมากอยู่ประมาณ 2-3 เท่าเลยทีเดียว ส่วนระยะทางยาวโฟกัสนะครับ กล้อง Full Frame จะเข้าใกล้วัตถุได้ดีกว่ากล้อง APS-C เพราะว่ากล้อง Full Frame เนี่ยเข้าใกล้วัตถุแล้วเนี่ยจะมีขนาดที่ไม่แคบจนเกินไป ได้ระยะ depth of field ที่สวยงาม ส่วนกล้อง APS-C เนี่ยเมื่อใช้เลนส์ระยะเท่ากันแล้ว ยืนระยะเท่ากันแล้วเนี่ยจะได้ภาพขนาดที่แคบกว่า ซึ่งถ้าเกิดว่าถ่ายภาพเนี่ยก็จะต้องถอยห่างวัตถุออกมานะครับ ไม่งั้นจะทำให้ภาพมีขนาดแคบไม่ได้ระยะที่ต้องการ ขนาดและน้ำหนักของกล้อง Full Frame จะมีมากกว่ากล้อง APS-C นะครับ แต่เดี๋ยวนี้กล้อง Full Frame ก็มีขนาดที่เล็กกว่า APS-C แล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่ากล้อง APS-C ไปแล้ว สรุปนะครับ การใช้งานกล้องแต่ละแบบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของผู้ใช้งาน ว่าต้องการได้ภาพแบบไหน ถ้าต้องการเก็บรายละเอียดของการถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอ ก็จำเป็นที่จะต้องหากล้อง Full Frame มาใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานไม่ได้จริงจังใช้เป็นงานอดิเรกกล้อง APS-C ในปี 2020 ก็ยังน่าใช้อยู่ครับแต่ทั้งนี้นะครับก็อยู่ที่งบประมาณของแต่ละคนเลยว่าต้องการซื้อกล้องตัวแรกเป็น Full Frame หรือว่าคนที่จะต้องการขยับกล้อง APS-C ให้เป็น Full Frame อยู่ที่งบประมาณของแต่ละคนเลย Helog Podcast ใน EP 11 นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไป วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ